สวัสดีครับผู้ชมทุกคนนี้คือช่อง DK Ride Review และก่อนที่เราจะเริ่มรีวิววันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่ของเรา วันนี้เรามาพบกับการแนะนำรถซีดานรุ่นล่าสุดที่หลายคนรอคอยอย่าง Toyota Camry สองพันยี่สิบหก ที่ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยกว่าเดิมในทุกด้านทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและประสิทธิภาพการขับขี่โดย Camry รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถูกออกแบบใหม่เพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้ที่มองหาความหรูหราผสมผสานความสปอร์ตในระดับที่สมดุล ทำให้รถคันนี้โดดเด่นเมื่อมองจากทุกมุมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้างหรือด้านหลังเริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Camry สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมกระจังหน้ารูปแบบใหม่พร้อมเส้นสายตัวรถที่เน้นความโฉบเฉี่ยวและความพรีเมียม ขนาดล้อถูกออกแบบให้มีความสปอร์ตมากขึ้น ทำให้ภาพรวมดูภูมิฐานและหรูหราในแบบที่ Camry ควรเป็นส่วนด้านหลังมีไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เต็มรูปแบบและกันชนดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกมั่นคงขณะมองจากด้านหลัง ภายในห้องโดยสาร Toyota Camry สองพันยี่สิบหก ถูกปรับปรุงให้หรูหราและล้ำยุคขึ้น โดยมาพร้อมแผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระอย่างดีและใช้วัสดุพรีเมียม พร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าหลายทิศทาง เพิ่มความสะดวกสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารในทุกการเดินทาง นอกจากนี้ระบบเสียงระดับพรีเมียมยังสร้างประสบการณ์ความบันเทิงที่ยอดเยี่ยม ในส่วนของขุมพลัง Toyota Camry สองพันยี่สิบหก มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งความแรงและความประหยัดไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ที่มีกำลังตอบสนองดีขึ้น และยังช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ซึ่งช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้นแม้ในสภาพถนนที่หลากหลาย ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Camry สองพันยี่สิบหก โดยมาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับคนเดินถนน และระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นทั้งสำหรับผู้ขับ ผู้โดยสารและผู้ใช้ถนนร่วมกันจุดเด่นอีกอย่างของ Toyota Camry สองพันยี่สิบหก คือการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารที่ดีขึ้นกว่าเดิม ทำให้การโดยสารเงียบและสบายมากกว่าเดิม เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลในทุกสภาพการใช้งาน ตัวรถยังรองรับการเชื่อมต่อออนไลน์และมีระบบควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถตรวจสอบข้อมูลรถได้ง่าย ตัวรถรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงภาพรวมทั้งหมด Toyota Camry สองพันยี่สิบหก คือรถซีดานหรูที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถครบทุกด้าน ทั้งรูปลักษณ์ความสบายเทคโนโลยีและความปลอดภัยซึ่งเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถใช้งานในชีวิตประจำวันและยังให้ความรู้สึกพรีเมียมในทุกช่วงเวลา โดยสรุปแล้ว Toyota Camry สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่คุ้มค่าทั้งการออกแบบที่ทันสมัย การขับขี่ที่ smooth ความสบายในห้องโดยสาร และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในตลาดรถซีดานระดับกลางในปีนี้ และก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามช่อง DK Ride Review เพื่อรับชมคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และข้อมูลยานยนต์ล่าสุดจากเราขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้า